อ๋อ สำบายดี ช่วงใกล้สิค่ำ เอฟซีเพื่อนๆ ที่ติดตามบ้านสวนวัชรพล สวนอิงดอยนางงิ้ว มื้อนี้ผมดีใจหลายพี่น้อง ได้เห็นบักพร้าวเริ่มออกจั่นแล้ว 2 ปีแล้วก็ 2 เดือนกว่าๆ เริ่มติดจั่น ต้นนี้เป็นต้นที่สอง เริ่มออกแทงจั่นออกมาแล้ว ต้นแรกก็ออกมาสองจั่น <laughs> เราต้องดูแลบำรุงรักษาเป็นพิเศษ และก็สิเริ่มทยอยทยอยออกเรื่อยๆ เด้พี่น้อง บรรยากาศค่ำมื้อนี้ก็คือฝนสิตกเลยพี่น้อง ครึมๆ อยู่ คิดว่าสิบ่พลาดดอก ตามกรมอุตุนิยมตลอดเวลาเขาว่าอยู่ สิมีฝนว่าซั่น ต้นมื้อนี้อีกก็สิทยอยออกจั่นไปเรื่อยพี่น้อง บ่มีพลาด ติดตามทางช่องยูทูบผมไปเรื่อยๆ โลดพี่น้อง มีข่าวสารดีๆ ผมก็สิถ่ายลงช่องยูทูบ ประเมินสถานการณ์แต่ละมื้อแต่ละเว็นให้พี่น้องเห็น โดยเฉพาะเพื่อนๆ กลุ่มผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมอีสานบ้านเฮา ที่บ้านสวนวัชรพลสวนอิงดอยนางงิ้ว มันสิอยู่บ้านอิงงิ้วหมู่ 12 พี่น้อง เขาเอิ้นโซนหมู่บ้านอิงดอยใกล้ๆ ภูเม็งนี่ ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น <laughs> บ่แม่นอยู่ไกลเด้พี่น้อง เพื่อนๆ เอฟซี ชมรมผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม เพิ่นก็ติดตามอยู่หลายนะครับ บ่ต้องท้อเด้อพี่น้อง อันนี้ 2 ปี 2 เดือนกว่าๆ ออกจั่นแล้วของผม ต้นน้อยๆ นี่ละ <laughs> อันนี้สั่งตรงจากบ้านแพ้วสมุทรสาคร ต้นละ 50 บาท ค่าส่งพร้อม เกือบ 200 ต้นที่ผมปลูกอยู่เป็นสวนลงไปพู้นพี่น้อง <laughs> คาดว่าปีนี้คือออกจั่นเบิดทุกต้นนะครับ ก็ติดตามประเมินผลกันต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ผมน้ำพลังโซลาร์เซลล์ตัวนี้ผมปล่อยให้อัวลงมา <laughs> เพราะว่าพร้าวเรามักคึม มักน้ำ เกลือก็ใส่แล้วสุดท้ายยัง ต่อไปก็สิได้ตัดหญ้าอีก ก็ได้ใส่สูตร 15 15 6 เดือนครั้งหนึ่ง สูตรปุ๋ยสูตร 15 สูตรเสมอ พี่น้อง ใส่สูตรธรรมดาแล้วบ่ต้องไปยิ่งใหญ่อลังการดอก บ่ต้องไปเอาราคาแพงดอก มัน เฮาต้องประหยัดงบประมาณ เฮาเบิ่งไปนำ ปุ๋ยธรรมชาติขี้งัวใส่แหน่ไปซั่นล่ะ เดี๋ยวก็สิใส่ขี้งัวอยู่นี่ล่ะ ช่วงขาดฝนไปนี่ล่ะ ปลายฝนต้นหนาวนี่สิเอาขี้งัวมาลงอีกนะครับ ต้นแล้วก็คุ ปุ๋ยพืช ปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะ บูชาเอาแถวนี่ล่ะ <laughs> อย่าว่าไปซื้อเถอะ ว่าบูชาเอา ต้นมื้อนี้ก็อีกบ่โดนมื้อก็สิออก ผมละว่ามันทางนี้เด้อสิออกก่อนนะ ทางอันหัวแถวนี่ บ่แม่นน่ะ หางแถวออกก่อน โบ้ แสดงว่าอ้ายทางอัน หัวแถวทางนี้สละให้น้องปลายแถวทางพุ่น บ้าว่าสนุก ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งลักษณะลำต้นโอเค จังนั้นก็แท่งกันพอออกมาตอนนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยมั้ง นะครับมันสิแลบลิ้นแค่แลบมันน้ำ กาบใบมันนี่ละ จันแรกอ่ะ ว่าสนุก รู้สึกว่า ประสบผลสำเร็จอยู่เห็นจันออกมาจากสีจันผูจันแม่ท่านรู้หรอก แต่เบิ่งไปเรื่อยๆผมก็ใช้ทำลงช่องผมไปเรื่อยๆยุ่งสิล่ะพี่น้องให้พี่น้องเฮา ผู้ที่กำลัง เกษตรมือใหม่ ของผมนี่มันได้ผลมาแล้วอยู่บ้านไรนะเราหุ่นอันนี้ผมมาเฮ็ดไร่ที่สองนี่ สวนบ้านสวนวัชรพลสวนดิงดอยนี่เป็นสวนที่สองของผม บางคนว่าบักองุ่นปีไก่ปลูกได้กินน้อยไปอำบ่ ท่วมหัวแล้วบ่ได้กินเพราะว่าเป็นยอดมาบ่ได้ก็แม่งเจาะเบิดพี่น้อง โอ้เอาใจยากเอากับว่าพี่น้องดอกเหลืออยู่10ต้นอยู่12ต้น <laughs> ตายไป2ต้น เลยเอาบักทั่ว ผู้แทน <laughs> แกมกันขึ้นไปนี่ละตระกูลทั่ว นะครับ นี่คือ ดีใจมื้อนี้วันที่27อาทิตย์ที่27ตุลาคม เห็นจันแรก2ต้น รวมแล้วก็3จัน <laughs> 3เสียงหน่อยว่าซั่นว่าง่ายๆอีสานเฮา เขาเจ้าเอิ้นจันเนาะเอิ้นทลายเอิ้นจันพงเอิ้นจันนั่นตัว เอิ้นเสียงบักเผาน่ะ ถ้ามันเป็นตามที่เขาบอกดีมันก็ได้ลากขี้ดินเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาต้องขาดน้ำบ่ได้ อันนี้ผมจะปรับปรุงระบบน้ำไม่เบิดเด้ เพราะว่าระบบสายดำเนี่ยมันบ่ปานใดมันแต่มันน้อยๆบัดนี้มันใหญ่แล้วมันเป็นต้นบักพร้าวแล้ว แต่กี้มันเป็นเบี้ยอยู่ว่าง่ายๆผมก็เลยจะต้อง ปรับระบบน้ำ ถัง 2,000 ลิตรยกขึ้นสูง ท่วมหัวเงียนมือพละ นะครับอุปกรณ์ก็ ท่านได้ไปสั่งหรอก <laughs> นะครับ ไม่พอแล้วไม่อันตรับตั้งหัน ไม่หนาใหญ่ หนา8 นิ้วครึ่ง นี่คือบรรยากาศที่บ้านสวนวัชรพลสวนดิงดอยนั่งอยู่ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่ง แสดงความดีใจนำ ไปยังสั่นละ <laughs> ผู้ปลูกก็ดีใจด้วยเนาะบำรุงรักษาทุกมือแต่ปี 2022 จนว่า 2024 แล้วปีที่3ต้นย่างเข้ามานี่ ยังอยู่ได้กินกับเพื่อนดอก <laughs> ผลไม้ล่างไม่ก็ได้ มะละกอหรือว่าบักฮงเนี่ยโอ้ย จนไม่อยาก แม่บ้านรถเน็ตไปทั่วที่ทั่วแดนเกิดพ่อได้อยู่ ข้าวเขาเจ้าก็กำลังออกรวง ที่ถ่ายลงไปซุมื้อว่ามันข้าวผมที่ข้าวผู้อื่น เจ้าของนาเขาเจ้าหว่านข้าวนาสวนหรือว่าข้าวดอ หว่านหัวปีบ่ได้นกกิน หว่านนำหมู่นี่ล่ะ หลังหมู่นี่ล่ะ ว่าซั่น เบ้า ว่าซั่น บรรยากาศ มื้อนี้ก็ให้หลานพาหมู่มาเอาต้นแต้ลงเคิ่งหนึ่ง เคิ่งสูงเอาลงบ่ได้ <laughs> เพราะว่ามันอันตรายก็เลยเอาโอเค พอได้มีแสงแดดว่าซั่นน่ะ ให้ค่าแรงลูกหลานเขาอยู่ดอก นี่บักพร้าวน้ำหอมก้นจีบ ของแท้ เอามาจากบ้านไร่นาเรา เพาะเองปลูกเอง บ่ได้ซื้อซุมนี้ เขา <laughs> เฮ็ดเอาเองด้วยฝีมือเองนี่ เพาะเองนี่ หวานหอมแท้พันธุ์นี่ อันนี้ก็ได้ 2 ปี หัวแต่ปลูกเดือนผ่านมานี่นี่ ผมสิปลูกลักษณะนอนราบ แต่ว่ามันตรงหมดแล้ว ปลูกไว้เลาะหน้ากระท่อมมันนี่ ถั่วฝักยาวปลูกไว้ก็กำลังงอก จักหน่อยก็มีงานเพิ่ม คือเฮ็ดข้างบักถั่ว <laughs> พื้นที่ว่างนี้ว่าสิปลูกดอกดาวเรือง เพาะพันธุ์นั่นอยู่ บ่ทันได้เกิด อันคือแล้วก็มีสวนดอกไม้เนี่ย มันกินบ่ได้ก็กินได้ทางตาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถือว่าโอเคผ่าน มันก็จะได้แจ้งสว่าง แสงแดดก็สิทั่วถึง พลังโซลาร์เซลล์ต้องอาศัยแสงแดด มื้อนี้เปิดเบิดมื้อหัวแต่ปิด <laughs> ทดลองแสงแดด มันฮ้อนใสว่าซั่น พลังโซลาร์เซลล์ เฮามีน้ำส่วนตัว น้ำบ้านเพิ่นแหน่ น้ำส่วนตัวแหน่ บางคนก็ถามอยู่ ซื้อหินรถเท่าใด รถละ 5,000 บาทพี่น้อง สองรถนี่ก็ 10,000 บาท หินพิเศษ หินตกแต่ง <laughs> ว่าสิได้เทคอนกรีตซีแพ็ค ถนนมาฮอดกระท่อม เรียกเอาหินตัวนี้ไปถ้าตกแต่งเลาะขอบ ว่าซั่น ยามใดบุ <laughs> ยามคิดพ้อพุ้นละ ซุมฟอสซิลไม้นี่ก็สิเก็บไว้ ถ้าตกแต่งพิเศษ อันไม้ 5,000 ปีนี่ <laughs> เดี๋ยวคัดออก คัดออกอยู่ มื้อใดว่างๆ พาลูกพาหลานมาขนหินออก โรยเลาะรอบขอบต้นไม้ เพื่อหาจะมีการเทซีแพ็คคอนกรีต ถนนคอนกรีตมา จนสุดกระท่อมพี้ หน้ากระท่อมนี่ให้บ่มีหญ้าเด้ มีแต่คอนกรีตแบบนี้ เทซีแพ็คแบบนี้พี่น้อง อันนี้เทเรียบร้อยแล้ว หม่องพักผ่อนหย่อนใจ จอดรถจอดลาได้หลายคันอยู่ <laughs> อ่ะ สำหรับค่ำๆมื้อนี้ก็ พบพ้อกับพี่กับน้อง ทางช่องยูทูบ ดีใจที่เห็นบักพร้าว ออกจั่นหรือว่าออกแซง เริ่มออกแซงทยอยออกแล้ว เกือบๆ 200 ต้น โอ้ ไกลๆ พุ้นล่ะพี่น้อง ดีใจได้ว่าเฮา สามารถประสบผลสำเร็จ เป็นสวนที่สองบ้านสวนวัชรพล เอา ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ ผมก็สิทยอยลงเสมอเสมอให้พี่น้องติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ มันก็ผ่านกฎของยูทูบไปแล้วล่ะ 400 กว่าผู้ติดตามแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ มีปัญหาก็ทักทายกันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามา อ่ะ สำบายดีแลงมื้อนี้ครับผม